Chapter ที่สองขีดหนึ่ง Knock Knock มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ โอเค ไม่รู้อะแต่นี่เนี่ยกูกระทืบพวกนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค เหมือนคราวนี้จะบุกเข้ามาในปราสาทของใครก็ไม่รู้อะที่หัวขาดไปแล้ว ไม่ต้องมาถือโล่แถวนี้เพื่อน เออมาไงเนี่ยมึงมาไงมึง มามายังไง มามึงไปนู่นเลยไปพี่ไปกินแอปเปิลไปอร่อย ไม่ต้องกระโดดมาเดี๋ยวกูโดดไปหาเองมึงก็ไม่ต้องโดดมาเพื่อนเดี๋ยวกู เออ โอ้เกือบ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 โอเคโอเค ไม่ต้องนะเพื่อนไม่ต้องโดดมาหาเดี๋ยวกูโดดไปหาเองโอเคไหม อ่าคนสมัยนี้มีแต่คนพยายามต้องการตัวเราทั้งนั้นนะ เขตปราสาทใครมันมาเว้นแถวนี้วะ เย่ ปลากลัวอีกแล้ว เฮ้ย เออเออเอาละ เชี่ยผู้ใช้ Stand เหรอ เฮ้ยมันมันพุ่งได้โหโคตรเท่ เชี่ยผู้ใช้ Stand เหรอฮะ ฮะ The World อยากเบา โจโจทาโร่นี่ แกกล้าเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอ เชี่ยเกมนี้ผู้ใช้ Stand ด้วยโคตรเท่ เอออย่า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  นี่ก็ยิงยังเลยเชี่ยนี่ โอ้ ถือปืนแล้วไปทำเป็นเก่งสารพัดเฮ้ย เอ๊ะ อ๋อโอเคนั่นคือตรงนี้โอเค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  โอเคเหมือนตรงนี้ต้อง stealth ไว้นะ ไปแบบเงียบๆฮะแบบเงียบๆโอเค แบบเงียบๆโอเคเงียบๆนะเงียบๆทุกคนทุกคนเงียบๆอย่าอย่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง หันไปหันไปหันไปมึงหันไปดิเออสวย ไม่ต้องยิงพี่ลงไปมันไหม โอเคสวย อย่าไปเตะรูปปั้นนั่นขอร้องอ่ะกูเสียเวลารูปปั้นนั่นโคตรนาน เฮ้ยผู้ใช้ Stand ขอหน่อยขอหนึ่งหนึ่งเลยวะ หนึ่งหนึ่งแบบไม่ต้องอะไรมากกูซีซีอัดเลย สวยได้มีดมา โอเค อุ้ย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 จับมันไม่ได้เนี่ยคือมันตีเร็วมากตัวนี้โอเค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 จำไว้ว่าจับมันไม่ได้ไม่ให้แต่เนื้อต้องตัวด้วยโอ้โห สวยได้สิบบาทเจ๋ง แล้วก็ต้องขึ้นบน ฮันแน่ เออไงเพื่อนสบายดีหรือเปล่า What is that bro เชี่ยซูเปอร์แมนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวคุณเจอบอสเลยเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ นี่ด่านแรกอ่ะไม่ โอเค อ๋อไม่ใช่บอสฮะอ๋อ mini boss โอเคไม่ไม่ยังไม่ใช่บอสไม่ใช่บอส ไม่ใช่บอสแต่มันมีปืนอ่ะเออปัญหาคือมันมีปืนอ่ะ โอเคโอเค ไม่ต้องมาโชว์ ปืนเนี่ยเพื่อน ทำไมไม่ใช้มัน ไปคุยกัน เฮ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็น เราคุยกันได้พี่ชายอู้เราดอกของเยอะด้วยอู้ เออค่อยคุยกันได้หน่อยเออ มาขึ้นมาวันนี้มีอะไร จี้สัตว์ที่มาสวรรค์ของตรูชัดๆ โอเคเข้า cutscene แล้ว อ้าว อ้าว ถามจริงกูมาอยู่กับพวกนี้ได้ไง chapter สองทับสอง อาจริงเกมนี้ทำหน้าโหลดได้สวยมาก chapter ที่สองทับสอง ราชาของ ผมไม่พูดดีกว่าไม่งั้นมันติดเหลือง เอ้าไม่มี cutscene เหรอ เอ้า เอ๊ะปกติต้องมี cutscene นี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ หมาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยไปไกล ไปไกล กูไม่อยากโดนหาว่าทำร้ายสัตว์เคยไหม เห่าหัวเห่าหัว หมาใครวะน่ะไม่รู้หรอกกูตีอันนี้ไปแล้ว โอเคศัตรูใหม่ว่ะหมา เซลฟี่ในเวลางานเหรอ โอเคคุณแล้วเหมือนจะแล้วเหมือนจะเยอะด้วยเหมือนจะเยอะด้วยว่ะมาเลยเรื่อง เตะต่อยกับสุนัขนี่กูถนัดสุดๆเชี่ย ถ้ามีไม้นี่คือแบบไล่ฟาดแล้วนะ บอกว่าอย่าใช้ปืน ให้มันเท่าเทียมมันหน่อยดิ โอ้ ไอ้นกไอ้งัวนี่ ไม่ต้องพูดนะแล้วต้องสู้อ่ะผมว่า mini boss มาอีกแน่เลย ไอ้ตัวถือปืนอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเจ๊แปลกเหรอ วู้ วู้ บินได้เหรอเฮ้ยพี่ลงมาคุยกันก่อน โอเคโอเคมาเยอะว่ะอันนี้มาเยอะมาเยอะมาเยอะโอเค โอเคโอเคเอากูชูดิวเคนมันได้ด้วยเหรอกูจับมันได้ยังอยู่กลางอากาศโคตรเอ้ย ไม่ต้องยิงพี่ใจเย็นๆอุ้ยจะถึงถึกนะเนี่ย ถึกเกินถึกเกินไปไหมถึกเกินปุยมุ้ย พี่คนข้างบนอยากบอกรักพี่อ่ะ สวย <laughs> double kill กูรักเกมนี้ เฮ้ยมันพุ่ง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 โอเค กูทำไปทำไมวะ นี่ตัวเชี่ยอะไร โดรนเหรอ โอเคโอเคมันเริ่มที่จะไม่ใช่ โอ้โห โอ้โหมันเยอะมันเยอะมันเยอะโอ้โห โอ้โหเรื่องชกต่อยกับสุนัขนี่ขอให้บอกสนุกคนนี้ จ้างยี่สิบจัดการสุนัขหนึ่งตัวหรือทั้งกองทัพเลยก็ได้ ไม่ต้องช็อตเอ้ยมันช็อตเหรอใช่ไหมมันช็อตเหรอ เออไม่รู้กูต่อยหมดแล้วอ่ะ โอเคโอเคโอเคความโชคดีก็คือไอตัวโดรนเหมือนจะ drop ไอพวกอาหารให้เราด้วยนะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะโอเคโอเคแล้วก็มันไม่ได้โหดในขนาดนั้น คือแบบง่ายคือกาเลยแหละ สวย เฮ้ยเฮ้ยมันจับแล้วเฮ้ยมันจับเหรอ โอเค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 เกมนี้มันชักจะแบบ ไปกันใหญ่ละ อย่าคิดว่ากูไม่เห็นเพื่อน อย่าคิดว่ากูไม่เห็น <laughs> ว่าแล้วโอ้ โอ้นั่นมันบักแตงโม อืมก็ให้กูซื้อพรีเมียมอยู่ได้กูไม่ซื้อกูไม่มีตังค์กินมาม่าด้วยซ้ำเนี่ย Jesus Christ โอเคเอ้ยจากผมตอนนี้ปลดล็อกทางด้านของการอัปเกรดอาวุธแล้วแต่ผมไม่ค่อยอัปเกรดพวกคุณก็ได้รู้ผมไม่ค่อยใช้อาวุธอะส่วนมากผมต่อยอย่างเดียวก็พอ ตอนที่สองขีดสะ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง ปวดตา จริงๆนะเนี่ย chapter ที่สองทับสาม อะไรวะไม่รู้อ่ะเอออันนี้ไม่ต้องแปลแล้วกัน โอเค เออเรามาต่อ โอเคเรามาต่อกันนะเออดีกว่าแล้วคุณต้องปากูอีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ โอ้โหเปิดมาสู้เลยยอดเยี่ยมเกมนี้ ไม่ให้กูพักไม่ให้กูผ่อนเลยเชี่ย ยืนดูอะไร มาเลยให้ทั้ง สนามทั้งให้กองกองทัพก็เอากูไม่ลงบอกเลยกูได้อันตรายสุดในโลก โคตรอันตรายดูหัวจระเข้เป็นประกัน เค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  ใจเย็นพี่ผมฟาร์มตังค์ไว้หนึ่ง กูบอกให้ใจเย็นๆกูจะเอาตังค์ พี่ถ้าไม่ใช่ตังค์ผมผมจะไม่ฆ่าพี่ เลือกทางนี้เองนะ จะยิงโดนไหมชาตินี้กูถามจริง มาเดี๋ยวคุณดูนะการเล็งมัน มึงยิงกูก่อนนะ ง้อกูเล่นอยู่ใช่ไหม โอเคลงข้างล่างต่อโอเค โอเคเกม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 ฮัลโหลเกมใจเย็นก่อนเกมใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกม เอ่อ เอ่อมา โทรศัพท์กูจะระเบิดเนี่ย ขอบคุณพระเจ้ายังมี checkpoint ให้เออ เออ นึกว่าต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นอยู่ๆเกมมันก็แบบมันค้างเลยเว้ย สุดท้ายคือเนี่ยผมต้องกดออกเกมเข้าใหม่อ่ะ โคตรแบบ โคตรเสียเวลาหิวข้าวมึงหลบไปคนกำลังหิวข้าว เข้าใจอารมณ์คนหิวข้าวไหมว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย ถือลูกซองมันก็ไม่กลัวกูจะกินข้าวมันไก่ ใส่สับปะรดเยอะๆอย่า พูดอะไรบ้างวะไม่รู้ฟังไม่ออก เราใช้วิธีสันติอะ กัดทำไม กัดทำไมโบ อย่ากัดโบอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆโบอย่าหาขยับนั่งยืนมองแกล้งตาย สวย โอเค cutscene เฮ้ยแบ่งกันหน่อยดิตังอ่ะ
Play, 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 play.
อะไรวะ What the freak is that นั่นมัน นั่นมันบอสประเภทไหนน่ะ โอ้โอ้เออใจเย็นโอเคมันมีปืนฉีดน้ำอยู่บนหัวอ๋ออ๋ออ๋อต้องเหยียบหลังมันเหรอ โอเคโอเคไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เหรอ โอเคโอเคโอเคเอามันหัวเราะเยาะเราด้วยเออเออต้องสู้ไงวะเออไม่ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆดูแล้วนายเป็นคนรักสุนัขน่าดูเลย โอเคเฮ้ย โอ้โหน้ำทำ damage ได้ด้วยเหรอโอ้แล้วแล้วคุณแล้วคุณดูเลือดผมคุณดูเลือดผมก่อน พี่ชายกรุณาดูเลือดเลือดข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้ากำลังจะเสียชีวิต โอเคโอ้มันหมุนมันมีการหมุนด้วยโอเคเพื่อนนายเป็นคนรักนะเออนายเป็นคนรักหมารักแมวใช่ไหมเราเราคุยกันได้เพื่อนเราคุยกันได้โอเคไหมเราสามารถคุยกันได้เราสามารถคุยกันอย่างเป็นมิตรได้ แต่ดูแล้วนายน่าชอบรักหมาใช่ไหมเพื่อนแต่โทษทีชอบแมวเชี่ยนี่ กูรักแม่ที่หมดหัวเราะนี่กูเนี่ย เฮ้ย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 นั่น โอเคโอเคโอเคนัดเดียวแค่นัดเดียวนุ๊กแค่นัดเดียวมึงหยุดพ่นน้ำก่อนดิเชี่ย โอเคโอเคโอเคกูบอกให้หยุดพ่นน้ำไอ้จี้สัสไฟนี่ โอเค ต้องพุ่งแมวไว้ รักหมารักแมวเหรอโทษทีกูชอบแมวอ่ะ ซ้ำศพซ้ำศพ จบงานนี้กูขอลาออก จริงๆ
Play, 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 play.
โอเคได้เวลากลับสู่ที่ที่เราควรอยู่ฮะ